อ่าฟุตซอลแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนิดเดียวขอคั่นเวลานิดนึงโอ้โหวันนี้ถือว่านะเป็นวันสำคัญแล้วก็เป็นวันผู้ใหญ่ที่นะพี่น้องวงการกีฬานะครับ ให้ความเคารพนับถืออยากให้พี่ก้านะครับ อ่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันเกิดของท่านวรวีวกดีอยากให้พี่ก้าพูดถึง ท่านวรวีรวมถึงอวยพรผ่านในส่วนของรายการนิดหนึ่งครับพี่วันก้าครับ
อ่า อ๋อนี่วันเกิด
นะฮะ
พี่
ขึ้นป้ายมาให้เลยครับ
วรวีเขาเคยดีด้วยนะโอ้โหรูปหล่อสี่รูปอันนี้แกคนเดียวนะไม่มีคนอื่น
ครับผมสี่คนครับสี่แอคสี่แอค
<laughs> อ๋อนี่นี่ยี่ ยี่สิบเก้านี่วันเกิด
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้าครับ
คุณวรวีเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ แต่ปกติสมัยที่คุณวรวีเป็นนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ย
อ่า อ่า
เขาจะมีงานวันเกิดมีเลี้ยงข้าวมันไก่ข้าวหมกไก่อะไรของมุสลิมอะไรอยู่นะ
อ๋อครับครับ
ก็ เออเขาจะจะเคยเคยไป เคยได้กินข้าวหมกไก่อยู่สมัยนั้น
เคยไปร่วม โอ้แน่นอนครับ
อ่ะก็ในฐานะคนวงการฟุตบอลด้วยกันนะครับคนคุ้นเคยถึงแม้ว่า
อืม
จะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยแต่อ่ะก็ย้อนหลังกลับไปเนี่ย
ครับ อืม
คือมันก็มีทั้งเรื่องที่ดี และก็ไม่ดีในยุคสมัยคุณวรวีนั่นแหละที่หลายคนก็อาจจะไม่ชอบ
ครับ
ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกัน
อืม
ทุกนายกแหละผมเห็นนะ
ทุกนายกใช่
เออว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็ไม่มีใครที่จะทำอะไรและถูกใจจริงๆไม่ว่าจะเป็น
อืม
คุณวรวีย้ายมาเป็นพลเอกสมยศที่พอ
ครับ
อยู่ในตำแหน่งนานเข้าก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
อืม
ขนาดมาดามแป้งที่ว่าแน่ๆมาภาพพจน์ มาภาพลักษณ์ดี ก็ยังอุตส่าห์มีการ วิพากษ์วิจารณ์โดน ตำหนิติเตียนอะไรกันไปเช่นกันเพราะนั้นก็
อืม
มันหลีกเลี่ยงไม่พ้นอยู่วงการนี้เป็นคนสาธารณะมันก็
อืม
แล้วแต่คนชอบไม่ชอบแต่ผมเชื่อว่าแต่พอย้อนหลังกลับไปหลายคนก็
ครับ
มองว่าคุณวรวีอยู่ในช่วงที่ อ่า เป็นช่วงที่หลายคนไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลแต่ว่า พอย้อนกลับไปหลายคนก็มาเห็นว่าเออ
อืม
หลายสิ่งที่คุณวรวีทำไว้มันก็ดีจริงๆก็โดยเฉพาะ
วางไว้
ที่แกย้ำอยู่เสมอเรื่องของ ของการหารายได้สิทธิประโยชน์เนี่ย
อืม
ในยุคที่ไทยลีกมีงบประมาณปีละเป็นพันล้านเนี่ย
ครับ
ก็จริงเออถึงจะ
อืม
เป็น ใครก็เถอะแต่ว่าไม่เกี่ยวกันมันอยู่ที่ว่า
อืม
แกเป็นผู้บริหารแกสามารถดึงมือไม้หรือพรรคพวกเข้ามาช่วยได้ก็ถือเป็นผลงานของแกเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็หลายๆสิ่งที่ เป็นยุคของคุณวรวีเนี่ยเรื่องของเยาวชนโลกสิบเจ็ดปีก็ไปครั้งแรกเนี่ย
อืม
ก็ไปผลงานแล้วก็ถือว่าสนุกกันดีแล้วก็ คนใน วงการฟุตบอลจริงๆเนี่ย ก็ได้เกียรติได้มาทำงานกับสมาคมฟุตบอลเยอะ
ครับ
เข้าใจความหมายผมไหมเช่น
อืม
กรรมการที่หมดวาระไปแล้วอย่างเปาอั๋น
ได้รับโอกาส
ที่เข้ามาประเสริฐก็ได้กลับมาดูเรื่องผู้ตัดสินคุณปัญญาหาลำยวง
อืม
อดีตปีคมปลาก็เคยมาทำงานผู้ตัดสินแล้วก็เป็นหัวหน้าผู้ตัดสินนักเตะหลายๆคนก็มาเป็นโค้ชอาจารย์หลังชาญวิทย์
ครับ
หรือแม้กระทั่งวิทยาไม่เบื่อไม่เมาเนี่ยก็เคยมาทำงานในยุคสมัยนั้นก็คนที่อยู่ในวงการฟุตบอลเนี่ยคุณวรวีเรียกมาใช้
อืม
แต่พอหลังจากนั้นไปเนี่ยเราก็ไปใช้โค้ชต่างประเทศบ้างแล้วบ้างแล้วคนในวงการก็ไม่ค่อยได้โอกาสเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็
อืม
ก็เนี่ยพอเปรียบเทียบกันก็ในยุคคุณวรวีก็ทำสิ่งดีๆไว้เยอะนะครับผมก็เชื่อว่าหลายๆคนก็อาจจะคิดถึงก็
ครับ
ในช่วงในวันนี้เป็นวันเกิดอะก็ขอให้คุณวรวีสุขภาพแข็งแรงแล้วกัน
ครับ
ส่วนเรื่องรวยคงไม่ต้องอวยพรเพราะว่าคุณวรวีมีตังค์อยู่แล้ว
รวยอยู่แล้ว
ตังค์มากกว่าพวกเรา
ครับ
ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงยังเตะฟุตบอลได้อยู่เพราะก็เป็นคนชอบเตะฟุตบอล
อ่า
แล้วก็ อยากจะทำอะไรก็ได้ทำแต่ผมก็
อืม
ผมว่าแกก็ก็ก็เหนื่อยมาเยอะนะคุณวรวี
ครับ ครับ
ก็เอาที่เป็นการช่วยทางด้านประสบการณ์เนี่ยไปแนะนำเขา
ครับ
ผมว่าไม่ต้องพี่ไม่ต้องลงมาลุยเองอะนะ
อืม
ไปพักผ่อนให้สบายๆแล้วก็แนะนำให้การปรึกษาจริงแล้วมาดามแป้งตั้งคุณวรวีเป็นที่ปรึกษาและให้คำแนะนำเกี่ยวด้านฟุตบอลอันไหนดีก็เอามาทำมาใช้เนี่ยผมว่ามันก็น่าจะเกิดประโยชน์ต่อต่อวงการฟุตบอลไทยนะครับ
อืม เหมาะ อืม ครับ ก็เหมือนว่าทางท่านวรวีก็ยังให้การสนับสนุนมาดามแป้งเนาะ ถึงแม้ว่าว่าอาจจะอาจจะไม่ได้เอ่อมามีตำแหน่งในมุมของสมาคมใช่ไหมพี่วังกา ก็ยังยังให้ความเขาเรียกว่าเอ่อช่วยเหลือหรือว่าเป็นที่ปรึกษา
ได้
ซึ่งพี่วังก้าก็ยังบอกว่าถ้าทางมาดามแป้งเนี่ยในครั้งต่อไปเนี่ยหรือว่าในครั้งปัจจุบันเนี่ยถ้าเชิญเอ่อทางเอ่อท่านวรวีเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาก็น่าจะเกิดประโยชน์ ซึ่งจริงๆแล้วตรงนี้ผมมองว่ามันก็จะทำให้เอ่อหลายๆมิติมันเกิดขึ้นด้วยนะครับพี่วันก้า
ใช่ก็ถือว่าในยุคพลตำรวจเอกสมยศเนี่ยอาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามกันไม่เบื่อไม่เมาแต่กับมาดามแป้งก็ถือว่าเป็นพันธมิตรกันแต่ว่ามาดามแป้งก็ยังไม่ได้เรียกไม่ใช่ก็ยังไม่ได้เชิญมา
<laughs> อ่า ครับ
ร่วมงานหรือว่าเป็นที่ปรึกษาอย่างจริงจังเท่าไหร่
อืม
ผมว่าลองให้ มาเป็นที่ปรึกษาให้คำแนะนำอะก็น่าจะมีประโยชน์นะ
มีมีคนถามพี่วันกล้าอยากมุมมองนิดนึงอย่างพี่วรวีเนี่ยหรือว่าเลขาอดีตเลขาของสมาคมเนี่ยพลตรีวรวุฒิเนี่ย ในมุมเนี้ยถ้าจะพาร์ทขึ้นไปเป็นในมุมของโอลิมปิกหรือว่าอ่าอ่ะมุมการเมืองก็ว่ากันไปแต่หมายความว่าในเรื่องของขึ้นไประดับเอ่อพวกซี อี โอ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเหมาะไหมถ้าจะเกิดว่าพาร์ทไปโอลิมปิกเลยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามันจะมีโมเดลไหน
หมายถึงว่าอดีตเลขาอย่าง อ่าพลตรีวรวุฒิหรือว่าหมายถึงว่าคุณวรวีครับ
ทั้งทั้งคู่เลยทั้งคู่เลย
อ๋อ คือผมพูดตรงๆนะว่าโอลิมปิกเนี่ย คืออยู่กันรากงอกอะแล้วก็เหมือนกับหลายคนก็ตายคาเก้าอี้
อืม <laughs>
คือ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโสเนี่ยบางทีก็ต้องเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่บ้าง ให้คนที่มีกำลังมี
อืม
ความรู้ความสามารถประเทศไทยมีอีกเยอะผมว่าก็ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันบ้างก็ดี นะเพราะว่า
อืม
พอไปอยู่ตรงนี้กันแล้วเนี่ยโอ้โหเกาะเกาะกันเหนียวแน่นไม่ไปไหนจริงๆ ผมว่าพอมันไม่มีวาระเนี่ย
อืม
ก็อยู่กันนั่นแหละอยู่กันจนรากงอกตายไปข้างหนึ่งก็มีคนพูดถึงเรื่องนี้ผมพูดตรงๆให้คนรุ่นใหม่ให้คนอื่น
เออ
ที่เหมาะสม แล้วก็มีไฟหรือว่ามีกำลังมาทำอ่ะให้ลองดูบ้างเออมันดีอันนี้ผมพูดรวมๆเลยแล้วกัน
อันนี้ในมุมมองเนาะ
มันต้องมันมันเป็นเรื่องดีอยู่แล้วแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่ไม่ค่อยจะปล่อยเก้าอี้กัน
อืม อืมซึ่งวาระเนี่ยกี่ปีอะเป็นทีนึงอะโอลิมปิกอะ
อ่าประธานเนี่ยเขาเลือกใหม่
อ๋อ
เรื่อยแต่ว่าไอ้ตำแหน่งอื่นๆเนี่ยก็ไม่ค่อยเปลี่ยน
อืม
พอประธานไม่เปลี่ยนเนี่ย
อืม
จำไม่ได้แต่รู้สึกว่าไอ้วาระอะมีมีแปดปีหรือไงเนี่ยแปดปีหรือสี่ปีแต่ว่าแล้วก็เลือกทางประธานโอลิมปิกใหม่ซึ่งเพิ่งเลือกไป
อืม ครับ
อ่าซึ่งพอเลือกไปเสร็จก็ประธานมีสิทธิ์เลือกรองกรรมการ รองประธานอะไรเงี้ยได้
อืม
แต่ว่าก็ก็ ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปคณะกรรมการเนี่ย
อืม
ครับ
ครับก็เนี่ยนะฮะก็เนื่องในโอกาสเนาะวันนี้ก็เป็นวันเกิดของท่านวรวีวักดีก็ทางพี่วันก้าแล้วก็ทางผมนะครับทางช่อง Fight thaipress ก็นะฮะ ขอนะครับอวยพรวันเกิดนะครับให้ท่านสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นเสาหลักของวงการฟุตบอลกีฬาเพราะจริงๆท่านก็ทั้งมวยทั้งทั้งหลากหลายกีฬานะพี่วันก้าเนาะอนาคตอาจจะเห็นท่านไป เอ่อเป็นนั่งกระทรวงหรือไม่ก็ไป เอ่อเป็นสวก็ได้เผลอๆอาจจะส่งบิ๊กหลอลงสวอนาคตก็ได้ใช่ไหมพี่บันก้า
อย่าลืมผู้การหรอ
ครับ ยังไงก็
ตัวเนี้ยบางทีต้อง
อืมอืมอืม
ย้ำว่าอย่าลืมผู้การหรอ
ใช่ครับ
<laughs>
เพราะเอาจริงๆนะพี่บันก้าผมก็มีโอกาสได้คุยกับน้องๆมีหลายคนเลยก็ถามถามมาแล้วบางทีถามพี่บันก้าด้วยเพราะพี่บันก้าก็มีความสนิทใกล้ชิดพี่พี่หลอนะพลตรีโรบุตซึ่งท่านเองก็ก็ถือว่าเป็นคนที่อยู่กับพี่ยีมายาวนานนะแล้วก็เอาจริงๆก็เป็น พี่กล้าเหมือนเคยเล่าให้ผมฟังว่าซื่อสัตย์อ่ะก็คือพี่ไปไหนผมไปด้วยแล้วก็ผมว่าก็มีแว่วๆว่าบอกพี่ยีเขาไม่ส่งพี่หลอลงสวเหรอหรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งผมเคยถามกับพี่หลอนะพี่หลอแกก็ก้อมแก้มก้อมแก้มนะแกก็บอกว่าคือถ้าผมเดาใจก็คือแล้วแต่พี่แล้วแต่ปุ๊ถ้าปุ๊ส่งลงก็คือลง <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นกันนะครับยังไงก็นะฮะก็วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะเจอพี่วันกล้ามาก็เลยเออเอ่อกำลังคุยกับพี่วันกล้าอยู่ว่าเออวันนี้วันเกิดพี่ยีก็เลยขออนุญาตนะครับนำภาพขึ้นมาขอนะมุทิตาจิตในเรื่องของนะฮะเอ่อวันเกิดวันคล้ายวันนี้อ่าโอเค